หลายคนนะครับ ทำอะไรเยอะมาก แต่ไม่ได้คิดครับ หลายคนคิดอะไรเยอะมาก แต่ไม่ได้ทำครับ สรุปแล้วมันก็เป็นผลไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับ ทำเยอะแต่ไม่คิดงานออกมา มันก็ไม่ดี มันก็ห่วยแตก ส่วนคิดเยอะแต่ไม่ทำนั้นไม่มีผลงานอะไรเลย เพราะฉะนั้นต้องคิดไปทำไป จะมากจะน้อย มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่การที่จะทำแต่ละเรื่องนั้น ถ้าเรามีการวางแผน ที่ดีแล้วเราก็ทำตามแผนนั้น เมื่อทำไปแล้ว มันอาจจะไม่ได้ ตามเป้าหมายก็อาจจะมีเปลี่ยนแผนปรับปรุงแผน บ้าง นะครับ แต่ ได้ทำ ดีกว่าไม่ได้ทำหลายคนบอกว่า ทำงานใหญ่งานเล็กเหนื่อยเท่ากัน แล้วจะไปทำทำไมงานเล็กก็ทำงานใหญ่ ดีกว่า แต่หลายคนบอกว่า ทำงานเล็กๆอะดี เวลาเจ็บตัวมันก็เจ็บน้อยหน่อย ถ้าทำงานใหญ่เจ็บตัวมันก็จะเจ็บเยอะ เรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้มีข้อจำกัดมันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ของการทำงาน แล้วมันก็เกี่ยวกับ จังหวะ เวลา หรือจะพูดง่ายๆก็คือเกี่ยวกับดวงด้วย จะทำใหญ่ทำเล็ก ทำเยอะทำน้อย ก็ขอให้ได้ทำนะครับ ดีกว่า ไม่ได้ทำอะไร การทำงานแต่ละชิ้นนะครับมันเป็นประสบการณ์แต่ละเรื่อง งานผิดพลาดไปมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีงานสำเร็จมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมันก็จะก้าวต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นมันก็เหมือนกับการทำสงครามอะครับ เราก็ต้องทำสงครามเล็กๆก่อนชนะสงครามย่อยๆเพื่อที่จะมีประสบการณ์ไปชนะสงครามใหญ่ๆ บางทีสงครามเล็กๆก็แพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้าง ก็ยังมีสิทธิ์แก้ตัวแต่ถ้าสงครามใหญ่ๆแพ้แล้ว แก้ตัวยาก เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี่นะครับมันก็อยู่ที่ พวกเรานะครับที่มีความตั้งใจตั้งมั่น ในการ ทำงานให้ประสบความสำเร็จ หรือไม่ เท่านั้นเอง